เผยดีไซน์กล้อง XIAOMI สิบสอง มาพร้อมเซ็นเซอร์กล้องหลังตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ก่อนหน้านี้ได้มีการคาดการณ์กันว่า XIAOMI สิบสอง Series จะเปิดตัวก่อนสิ้นปีนี้ครับ ล่าสุดทาง Digital Chat Station ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ โดยเป็นดีไซน์ของกล้องหลังครับ จากภาพยืนยันได้ว่า XIAOMI สิบสอง จะมีกล้องหลัง สาม ตัวที่ปรับดีไซน์การจัดวางใหม่ มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งตามรายงานเผยว่า XIAOMI สิบสอง Series จะมีหน้าจอความละเอียด Full เอช ดี Plus และมีดีไซน์เหมือนกับรุ่นก่อน โดยมีขอบจอที่มีความโค้งเล็กน้อย และเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้าที่มุมซ้ายบนครับ นอกจากนี้ทางแหล่งข่าวยังเผยอีกว่า XIAOMI สิบสอง มีโซลูชันชาร์จไวได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์ เหมือน XIAOMI สิบเอ็ด ที Series และจะมีสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบ Optical ที่มีการอัปเกรดเพิ่มพื้นที่เซ็นเซอร์ให้ใหญ่ขึ้นอีกด้วยครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ว่าข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ